กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาได้ ไปตลาดเช้านะจ๊ะเฮาได้นี่มา ไส้หมูนะคะ ผิงบอกไส้อ่อนแต่ว่าแก้มบอกว่าเป็นไส้แก่ หมูอ่อนหรือแก่พี่น้องมันเป็นอ่อนหรือแก่นี่ ใส่กระสือ ข้าวสิมาล้างนะคะทำความสะอาดอย่างดี ขยำกับน้ำส้มสายชูนะคะ หมดแล้วน้ำส้ม ล้างเปิดน้ำล้างใส่แล้วพี่น้อง ที่นี่ก็ ล้างข้างในแล้วก็เอาเกลือ อ่าเกลืออ่า ขยำเลย อันนี้เขาจะเอาไปลาบ ลาบไส้ แล้วจะไปต้มนะคะต้ม ไฟเดือดๆนะคะตั้งไฟไว้เดือดๆ ข่าตะไคร้ไม่มีนะคะมีแต่ใบมะกรูด บ้านป้าน้อย เอาลงเลย เดี๋ยวเขาสิต้มจนกว่ามัน สุกมันเปื่อยพุ่นละพี่น้อง แล้วจังสิเอาไปหั่นแล้วก็เอาไปลาบนะคะ ต้มไปโดนเติบแล้วได้พี่น้อง สุกแล้วละมั้งนี่เปื่อยได้ที่แล้วมั้งนี่เดี๋ยวสิเอาไปหั่นนะจ๊ะ เออ เอากันหนึ่งฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ยังวันสุกอยู่ เป็นแต่สุกง่ายปะเนาะ
ใส่มึงดูว่าต้นไหน
มันยังเป็นเม็ดอยู่
เออว่ะ
เดี๋ยวใส่หม้อนะเพราะว่าทังวือวือขึ้นสวัสดีจ้ามาหอดห้องแล้วพี่น้อง
เออ
ใส่ที่ต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเอายอสินซ้ำนี่แล้วพี่น้องอ้าวปรุงเลย มื้อนี้บ่มีบีขมเด้อมื้อนี้
มีอยู่เด้ล่ะ
บ่ได้เอามานำบ่งาน
บ่
อืม เมื่อกี้ใส่น้ำตาลเอ้ยใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ
เอาเผ็ดบ่
ก็เออเออประมาณโดยประมาณ
ส่ำนี้บ่
พริกป่น ผงนัว นี่ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่ลายใส่ลาย บักนาวพี่น้อง
อืมเป็นตาส้มอยู่บักนาว ถ้าบ่ส้มก็จั่งค่อยอืม
ไปเพิ่มเติมเอา
ค่อยทีนึงอืม
ข้าวคั่วแบบบดตัวพี่น้อง ลาบง่ายๆ ได้น้อยเดียวนึงไปซื้อที่ร้านเขาจะได้น้อยอย่าตีแล้วพี่น้องมันแพง ซ้ำนี่ก็เจ็ดสิบบาทไปได้นะ
อืม
ลูกละร้อยแปดสิบพี่น้องเอ้ย ลาบแบบน้ำคลุกคลิก
โอ้คนนางเบื่ออื้อน้ำลายติเจออย่างงี้เสีย
<laughs> ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
อืม
ตัวแสบเนาะอันนี้ผักมีผักยังแน่
ต้นหอมผักชีแค่นั้นแหละค่ะ
ต้นหอมผักชีหอมร่วมลาบ
หอมใบเลื่อยอืม สามเกลอบอกเขาเอิ้นอิหยัง
หอมร่วมลาบแล้วก็เอิ้น
อืมหอมรวมเลย
โอ้หอมมาเถอะ
อืม ก็เฮ็ดง่ายๆพี่น้องบ่บ่ยากบ่ยาก
อืม เทสนีเลยจังบ่ได้ถือจานเป็น เรียบร้อย
เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเราก็
ผู้ใดมักเปรี้ยวมักสมมักหยังก็เพิ่มเติมกันได้เด้อพี่น้องเครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้ล่ะจ้า
อืม
ไปไปเสิร์ฟกันเลยนะจ้า ไปเทเลยพี่น้อง เสิร์ฟจ้าเสิร์ฟ
อืม
โอ้
เห็นบ่ยกเออยกขึ้นมาแม่จั่งเห็น
เออ นี่ ขวดเลย เรียบร้อยจ้าไปกินน้ำกันพี่น้อง มีไก่พร้อมเริ่มมือนี่ไปกินน้ำกันจ้า
อ๋อมาแล้วบ่
มาแล้ว
นี่ค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้า มากินข้าวน้ำกันนะจ๊ะ ข้าวเหนียวห่อนๆ <laughs> มา ข้าวเหนียวห่อนๆคุยเลยพี่น้อง
มาค่ะเอ็งเต็งอยู่บ่เนี่ย
อืม
เอาเห็นไก่บ่เอา
อืม อืม
ตะกร้าผักอีกตะกร้าหนึ่ง
ไฮโซ
เห็นบ่เอาหยังว่างเทิงบ่
เห็น นี่ละ
เป็นไง
ครับ ครับเลย
อู้แซ่บเบิดละตัว
แซ่บเลย
อืม
อืม
เปรี้ยวบ่
แล้วก็
พอดี ป้าก็มาปั่นเขา ทำไงจะ
อืม อืมน้ำน้ำลิ้นไว้อยู่ มีผักนะจ๊ะบักทั่วบักกะหล่ำก็ว่าไป
อืม
มาพี่น้อง ข้าวเที่ยงมันจะเลิกงานมาก อากาศก็แดดแดดไม่หลบหน่วยความบ่
อืมมีหน่วยเดียว
มันจะใส่นี่
มันล้นมาก
กระลำกลับมาจากโรงงาน อากาศร้อนร้อนพี่น้อง อืม
อืม
อืม แต่ไก่มาแข่งโซ่ น้ำจิ้มกับสมปรวยอยู่
เอา
อืม
เอาออกครับอืม
อืมสมตัวบ่มักดอก
อืม
มันสมครับ
อืม อืม
ไก่ย่างวิเชียรบุรี จิ้มจำน้ำมัน
อืม เป็นอยากกินน้ำ
อืม
เขาติดมือฮะ
อืมลูกไก่
หอดบ่ มันไก่บ่
ฮอดฮอด มักหมองใส่ตึ๊บเขา สรุปหูบอลเป็นใส่อ่อนหรือใส่แกง
ไปแก ได้อัพบน
ครับ ไก่ก็หอมดีอยู่ หอมเครื่องเทศเข้ามา
จำจิ้มแล้ว สมเนาะ
จุ่มโอ้สมแห้ง
มันสิแลนมันแลนหนีเสือกอยู่บองหนึงกับติดอยู่บองหนึงมันก็เลยแลน
มันถึงนี่ไง
อืม อีใส่กับอีหัวนะสูมันก็สู้กัน แซ่บบ่
ครับ บ่เคยกิน
ก็เลยบ่ฮู้ว่าแซ่บหรือว่าแซ่บไม่เหมือนกัน
ลาบไส้ บ่แม่น รสชาติอะแซ่บเคยกินลาบอยู่ แต่ว่ารสชาติไส้นี่เป็นแปลกใหม่ บ่เหนียว
อืม เดี๋ยว จำน้ำ
อืมคุยใบบักกูดน้ำ หอมหอม
ห่อน
แดดแดดพี่น้อง แดดเป็นตาตายห่าง ย่างจากโรงอาหารมา มาหนาโรงงาน เราล่าประมาณกิโลเดี๋ยวปะเถอะ
อืม
โลหนึ่ง
โลนึง
ตอนย่าง ประมาณตีห้า มันก็บ่ปานใดดอก
อืม
มันย่างลงหม้อ มันบ่มีแดดนำมันหาย่างยามปิดร้านนี่บ่ายโมงบ่ายบ่ายจัดๆเลยพี่น้อง
อืม
ย่างขึ้นหม้อ แดดโอ้ย สายตาจับโฟกัสบ่ได้เลยบ่อีหลี แดดคักแดดแน่ เฮ็ดงานนี่บ่เมื่อยส่ำย่าง
โอ๊ย
ย่างบ่เมื่อย มันเมื่อยแดดเนาะ
จำน้ำ น้ำมีน้ำจิ้ม
มันมีน้ำจิ้ม
อืม ลูกครัว นี่นี่ กะหล่ำแตงกวา มันว่างใส่จานบ่เบิด
อืม
แล้วของป่าเพิ่นคือ อ๋อ อันนั้นเป็นเครื่องใน
อืม อ่านเป็นเครื่องในร่วม
อืม
ผิงนั่นคือว่าไม่ถือถือคือกัน
อืมไก่บ่เคยถือ
อืม ได้หยุดแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ ไม่อยากหยุดเลย หลายๆคนที่ถามเขามา ว่า วันที่สี่ได้หยุดบ่ รัฐบาลเขาประกาศให้หยุด ได้หยุดบ่ คำตอบออกมาเลยเด้อพี่น้อง นั่นคือ
บ่ได้หยุดค่ะ ค่อยเออ เออย้อนหยัง อยากเฮ็ดงานบ่อยากหยุด <laughs> กินไปกินมามันคือต้มแซ่บเนาะ
อันนี้บอก
อืม
ไข่ไม่น้ำคน
อืม มันเป็นนัวๆเนาะ
อืม
นัวๆจะได้ผงชูรสเบิดสามหัวอ๋อ
รสดีข่อยก็ต้ม โอ๊ะ ใส่ข่อยก็ต้มใส่รสดีเลยพี่น้อง
ไก่บ่ข้าวนะคะ
ข้าวบ่
อืม ข้าวเดียวเบิด
ขมบ่
อืม
เอาไปย่างเนาะไปทอดกับทอดกรอบ
อืม ทอดกรอบแซ่บ
อืม
ย่างก็แซ่บปกติใส่ย่างเลยแซ่บ
อืม
มื้อนี้ไปเฮ็ดภารกิจอยู่บ่ ตัดหัว
มาแรกมาละ
อืม ให้เบิ่งอยู่บ่
จะเพิ่งบอกฮะบ่ได้ไป
เจีย อืม
แต่บ่
เอาบ่หอดบ่
บ่ได้โอ้ยหลิง บ่ได้กินไก่แบบนี้โดนไปเลย กินแต่ไก่ปิ้ง แม่นสิเลย
อืม อืม เอาละยามเพิ่นเบื่อบ่
เอ้า มากินจังสีมันก็แซ่บตัว อืม
เพิ่นสิเบื่อบ่
บ่เบื่อ
ก็จับดิ
อ่ะอีกจะคำก่อน
อืม
ตัวกรอบดี
อืม บ่หมดกะสิไว้ตำ
ไปแกงมาอย่างอื่นแล้ว
ตำบักทั่ว อืมเอาละ
ไปพี่น้องพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ รักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆกะ love you love you อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านพี่เกาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บาย
ตอนมื้อแลงจังพอไลฟ์สดแม่นบ่
อืม จ้ะ
สิวเต็มหน้าเลย